สี่ เรื่องธรรมคติวิมุตติ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นมิใช่ว่าพระองค์จะมีปัญญาพิจารณาเอาวิมุตติธรรมให้ได้วันหนึ่งวันเดียว พระองค์ทรงพิจารณามาตั้งแต่ยังเป็นฆราวาสอยู่หลายปี นับแต่ครั้งที่พระองค์ได้ราชาภิเษกเป็นกษัตริย์ พวกพระญาติพระวงศ์ได้แต่งตั้งพระองค์ได้เป็นเช่นนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่นอนใจ จำเป็นที่พระองค์จะต้องคิดใช้ปัญญาพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างในการปกครองป้องกันราษฎรทั้งของเขต และการรักษาครอบครัวตลอดถึงพระองค์ ก็จะต้องทรงคิดรอบคอบเสมอถ้าไม่ทรงคิดไม่มีพระปัญญา ไฉนจะปกครองบ้านเมืองไพร่ฟ้าให้ผาสุกสบายได้ แม้พระองค์ทรงคิดในเรื่องของผู้อื่นและเรื่องของพระองค์เองเสมอแล้ว ปัญญาวิวัฒน์ของพระองค์จึงเกิดขึ้นว่า เราปกครองบังคับบัญชาได้ก็แต่การบ้านการเมืองเท่านี้ ส่วนการเกิดแก่เจ็บตายเล่า เราบังคับบัญชาไม่ได้เสียแล้วจะบังคับบัญชาไม่ให้สัตว์ทั้งหลายเกิดก็ไม่ได้ เมื่อเกิดแล้วจะบังคับไม่ให้แก่ชราก็ไม่ได้ จะบังคับไม่ให้ตายก็ไม่ได้ เราจะบังคับความเกิดความแก่ความเจ็บความตายของผู้อื่นก็ไม่ได้ แม้แต่ของเราเองเล่าก็บังคับไม่ได้ ทรงพิจารณาเป็นอนุโลมและปฏิโลมกลับไปกลับมาพิจารณาเท่าไหร่ก็ยิ่งเกิดความสลดสังเวชและท้อพระทัยในการจะอยู่เป็นผู้ปกครองราชสมบัติต่อไป การที่อยู่ในฆราวาสรักษาสมบัติเช่นนี้เพื่อต้องการอะไร เป็นผู้มีอำนาจเท่านี้มีสมบัติข้าวของเช่นนี้ จะบังคับหรือจะซื้อหรือประกันซึ่งความเกิดแก่เจ็บตายก็ไม่ได้ จึงทรงใคร่ครวญไปอีกว่า เราจะทำอย่างไรจึงจะหาทางพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนี้ได้ จึงได้ความอุปมาขึ้นว่า ถ้ามีร้อนแล้วก็ยังมีเย็นเป็นเครื่องแก้กันได้มีมืดแล้วยังมีสว่างแก้กัน ถ้ามีเกิดแก่ เจ็บตายแล้วอย่างไรก็คงมีทางไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายเป็นแน่ จึงได้ทรงพยายามใคร่ครวญหาทางจะแก้เกิดแก่ เจ็บตายให้จนได้ แต่ว่าการแก้เกิดแก่ เจ็บตายนี้ เราอยู่ในฆราวาสเช่นนี้คงจะทำไม่ได้ เพราะฆราวาสนี้เป็นที่คับแคบในยิ่งนัก มีแต่การที่ออกหนีเสียจากการครองราชสมบัตินี้ออกไปผนวดจึงจะสามารถทำได้ ครั้นทรงคิดเช่นนี้แล้ว ต่อมาวันหนึ่ง พอถึงเวลากลางคืน พวกนางสนมทั้งหลาย ได้พากันมาบำรุงบำเรอพระองค์อยู่ด้วยการบำเรอทั้งหลาย ในเวลาที่นางสนมทั้งหลายยังบำเรออยู่นั้น พระองค์ทรงบรรทมหลับไปก่อน ครั้นใกล้เวลาที่พระองค์จะทรงตื่นจากบรรทมนั้น พวกนางสนมทั้งหลายก็พากันหลับเสียหมด แต่ไฟยังสว่างอยู่ เมื่อนางสนมที่บำเรอหลับหมดแล้ว เผอิญพระองค์ทรงตื่นขึ้นมา ด้วยอำนาจแห่งการพิจารณา ที่พระองค์ทรงคิดไม่เลิกไม่แล้วนั้นทำให้พระทัยของพระองค์พลิกขณะ เลยเกิดอุคหนิมิตขึ้น ลืมพระเนตรแล้วทอดพระเนตรแลดูพวกนางสนมทั้งหลายที่นอนหลับอยู่นั้นเป็นซากอสุภะไปหมด เหมือนกับเป็นซากศพในป่าช้าผีดิบ จึงให้เกิดความสลดสังเวชเหลือที่จะทนอยู่ได้ จึงตรัสกับพระองค์เองว่า เราอยู่ที่นี่จะว่าเป็นที่สนุกสนานอย่างไรได้ คนทั้งหลายเหล่านี้ล้วนแต่เป็นซากศพในป่าช้าทั้งหมด เราจะอยู่ทำไม จำเราต้องออกผนวดในเดี๋ยวนี้ จึงทรงเครื่องฉลองพระองค์ถือพระขรรค์แล้วออกไปเรียกนายชนะอมาตย์นำทางเสด็จหนีออกจากเมืองไปโดยไม่ต้องให้ใครรู้จัก ครั้นรุ่งแจ้ง ก็บรรลุถึงอโนมานาที ทรงข้ามฝั่งแม่นาทีแล้วก็ถ่ายเครื่องประดับและเครื่องทรงที่ฉลองพระองค์ออกเสีย จึงส่งเครื่องประดับให้นายชนะ ตรัสสั่งให้กลับไปเมืองพร้อมด้วยอัศวราชของพระองค์ส่วนพระองค์ได้เอาพระขรรค์ตัดพระเมาลีและพระมัสสุเสีย ทรงผนวดแต่พระองค์เดียว เมื่อผนวดแล้วจึงเสาะแสวงหาศึกษาไปก่อน คือไปศึกษาอยู่ในสำนักพระอารานดาบสและอุทกดาบส ครั้นไม่สมประสงค์จึงทรงหลีกไปแต่พระองค์เดียวไปอาศัยอยู่ราวป่าใกล้แม่น้ำเนรัญชราแขวงอุรุเวลาเสนานิคม ได้มีปัญจวัคคีย์ไปอาศัยด้วย พระองค์ได้ทรงทำประโยคพยายามทำทุกขกิริยาอย่างเข้มแข็งจนถึงสลบตายก็ไม่สำเร็จ เมื่อพระองค์ได้สติแล้วจึงพิจารณาอีกว่าการที่เรากระทำความเพียรนี้จะมาทรมานแต่กายอย่างเดียวเท่านี้ไม่ควรเพราะจิตกับกายเป็นของอาศัยกันถ้ากายไม่มีจะเอาอะไรทำประโยคพยายาม ถ้าจิตไม่มีกายนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ต่อนนั้นพระองค์จึงพยุงเอาร่างกายพอให้มีกำลังแรงขึ้นพอควร จึงเผอิญปัญจวัคคีย์พร้อมกันหนีไป ครั้นปัญจวัคคีย์หนีแล้วพระองค์ก็ได้ความวิเวกโดดเดี่ยวแต่ผู้เดียวไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครจึงได้เร่งพิจารณาอย่างเต็มที่ เมื่อถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีรกา ในตอนเช้ารับมธุปายาสของนางสุชาดาเสวยเสร็จแล้วก็พักผ่อนอยู่ตามราวป่านั้นใกล้จะพลบค่ำแล้วจึงเสด็จดำเนินมาพบโสติยพราหมณ์ พราหมณ์ได้ถวายหญ้าคาแปดกำแก่พระองค์ พระองค์รับแล้วก็ทำเป็นที่นั่งณภายใต้ต้นอัสสัตตพฤกษ์ ผินพระพักตร์ไปทางบุรพาทิศ ผินพระปฤษฎางค์เข้าหาต้นไม้นั้นเมื่อพระองค์ประทับนั่งเรียบร้อยแล้วจึงได้พยุงพระหฤทัยให้เข้มแข็ง ได้ทรงตั้งสัจจาอธิษฐานมั่นในพระหฤทัยว่า ถ้าเราไม่บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตามความต้องการแล้วเราจะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้ แม้เลือดและเนื้อจะแตกทำลายไป ยังเหลืออยู่แต่พระตจะและพระอัฐิก็ตามที ต่อนนั้นไปจึงเจริญสมถะและวิปัสสนาปัญญา ทรงกำหนดพระอานาปานสติเป็นขั้นต้น ในตอนต้นนี้ พระองค์ได้ทรงชำระนิวรณ์ธรรมเต็มที่ เจ้าเวทนาพร้อมทั้งความฟุ้งซ่านได้มาประสบแก่พระองค์อย่างสาหัส ถ้าจะพูดว่ามารก็ได้แก่พวกขันธมารมัจจุมารกิเลสมารเข้ารังควานพระองค์ แต่ว่าสัจจะอธิษฐานของพระองค์ยังเที่ยงตรงมั่นคงอยู่ สติและปัญญายังพร้อมอยู่จึงทำให้พวกนิวรณ์เหล่านั้นระงับไป ปีติปัสสิทธิสมาธิได้เกิดแล้วแก่พระองค์จึงได้กล่าวว่า พระองค์ทรงชนะพญามาราธิราชในตอนนี้เป็นปฐมยาม เมื่อออกสมาธิตอนนี้ได้เกิดบุพพนิวาสานุสติญาณ เมื่อพิจารณาไปก็ไม่เห็นที่สิ้นสุด จึงกลับจิตทวนกระแสเข้ามาพิจารณาผู้มันไปเกิดใคร่ครวญไปไปมามาจิตก็เข้าภวังค์อีก เมื่อออกจากภวังค์แล้ว จึงเกิดจุตูปปาตญาณขึ้นมาในยามที่สอง คือมัชฌิมยาม ทรงพิจารณาไปตามความรู้ชนิดนี้ก็ยังไม่มีความสิ้นสุด จึงทรงทวนกระแสจิตเข้ามาใคร่ครวญอยู่ในเรื่องของผู้พาเป็นไป พิจารณากลับไปกลับมาในปฏิจจสมุปบาทปัจจยาการ จนจิตของพระองค์เกิดความเบื่อหน่ายสลดสังเวชเต็มที่แล้ว ก็ลงสู่ภวังค์ถึงถีติธรรมพูดธรรม จิตตอนนี้ถอยออกมาแล้ว จึงตัดสินขาดทีเดียว จึงบัญญัติว่าอาสวัคยญาณทรงทราบว่าจิตของพระองค์สิ้นแล้วจากอาสวะ พ้นจากบ่วงแห่งมาร ไม่มีเกิดแก่เจ็บตาย พ้นแล้วจากทุกข์ ถึงเอกันตบรมสุขสันติวิหารธรรมวิเวกธรรมนิโรธธรรมวิมุตติธรรม นิพพาน